ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะคะ ยังคงเหลือวิชาวิทยาศาสตร์อีกประมาณ 3 ครั้งนะคะ แล้วเราก็จะได้เปิดเรียนมาอยู่ในห้องเรียนร่วมเรียนด้วยกันนะคะ จากชั่วโมงที่แล้วนะคะ จากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับพืชในท้องถิ่นของเรานะคะ ว่าแบ่งเป็น พืชอะไรบ้างนะคะ มีพืชน้ำพืชบก และก็รู้จักโครงสร้างของพืชนะคะ ที่ชั่วโมงที่แล้วที่ได้เรียนรู้ไปก็คือโครงสร้างของรากนะคะ รากทำหน้าที่ในการดูดน้ำและแร่ธาตุในดินนะคะ และยังทำหน้าที่ยึดลำต้นให้ตั้งตรงอยู่บนดินด้วยนะคะนั่นคือหน้าที่ของรากที่เราได้เรียนรู้ไปเมื่อชั่วโมงที่แล้ว และ เมื่อรากดูดน้ำและแร่ธาตุเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะส่งต่อไปยังลำต้น ลำต้นก็จะทำหน้าที่ในการลำเลียงน้ำและแร่ธาตุนะคะ ที่รับต่อมาจากราก เพื่อนำไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชนะคะ นั่นคือสองส่วนที่เราได้เรียนรู้ไปในเรื่องของโครงสร้างหรือส่วนประกอบของพืชนะคะ ก็คือส่วนที่อยู่ใต้ดินก็คือราก และส่วนที่โผล่พ้นดินขึ้นมานะคะ ก็คือ ลำต้น ซึ่งทำหน้าที่ในการลำเลียงน้ำและแร่ธาตุและก็ ยังทำหน้าที่ในการชูกิ่งก้านใบนะคะ ต่อไปเราก็จะมารู้จัก ส่วน อีกส่วนหนึ่งของพืชนะคะ ก็คือใบ ใบนะคะ ใบทำหน้าที่อะไร เขาบอกว่าใบไม้หรือส่วนที่มีสีเขียว ส่วนที่เป็นสีเขียวนะคะ ใบนั้นเป็นส่วนประกอบของพืชส่วนหนึ่งด้วย ใบเป็นส่วนประกอบของพืชนะคะ ซึ่งเป็นส่วนที่ทำหน้าที่อะไรเอ่ย ใบนะคะจะทำหน้าที่สังเคราะห์ด้วยแสงเพื่อเป็นอาหาร การสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ ก็คือการสร้างอาหาร พืชจะสร้างอาหารด้วยตัวของมันเองนะคะ สร้างอาหารโดยสร้างที่ใบ เพราะนั้นใบของพืชเปรียบเสมือนห้องครัวที่บ้านเรานะคะ ใบของพืชก็คือห้องครัวของพืชหรือห้องครัวของต้นไม้นะคะ ทำหน้าที่ในการสร้างอาหารเพื่อมาเป็นอาหารของพืชนะคะ และ อีกอย่างหนึ่งใบทำหน้าที่ในการหายใจ หายใจเหมือนกับอะไรคะ ค่ะ เหมือนกับจมูกของเรานะคะ หรือจมูกของสัตว์ ใบของพืชก็นอกจากทำหน้าที่สร้างอาหารแล้วก็ยังทำหน้าที่หายใจ และอีกอย่างหนึ่งคือ ใบทำหน้าที่คายน้ำนะคะคายน้ำเพื่อระบายความร้อนออกจาก ลำต้นของพืชนะคะ เพราะฉะนั้น ใบของพืชนะคะจะทำหน้าที่3อย่างก็คือสร้างอาหาร หายใจและคายน้ำนะคะ นี่คือหน้าที่ของใบนะคะ คายน้ำคายออกทางไหนก็จะมีปากใบนะคะอยู่ที่บริเวณแผ่นใบ การสังเคราะห์ด้วยแสงก็คือการสร้างอาหารนะคะแล้วก็หายใจนี้การหายใจของ ใบพืชนะคะก็เหมือนกับเช่นของคนและสัตว์ก็คือหายใจต้องการเอาก๊าซออกซิเจนเข้า กับลำต้นกับส่วนประกอบของพืชนะคะแล้วก็คายก๊าซ ที่เสียออกมานะคะในเวลา กลางคืนส่วนใหญ่จะเป็นมากนะคะ แต่เวลากลางวันนั้นพืชจะต้องการก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรืออากาศเสียเนี่ยเพื่อไปใช้ในกระบวนการสร้างอาหารนะคะแล้วก็คายก๊าซออกซิเจนหรืออากาศที่ดีมาให้กับเรานะคะ ทีนี้มาดูส่วนประกอบของใบนะคะ ส่วนประกอบของใบมีอะไรบ้าง 1 หูใบ อันนี้ บางพืชบางชนิดมีนะคะมีโผล่มาให้เราเห็นแต่บางชนิดนั้นไม่มีนะคะ หูใบเป็นส่วนที่ยื่นออกมาจากฐานใบนะคะ ต่อไป มีหูใบมี แผ่นใบนะคะ มีแผ่นใบนะคะครูไม่ได้ เอารูปไม้นักเรียนดูขอโทษด้วยนะคะ แผ่นใบก็คือลักษณะของพื้นใบ ที่เป็นสีเขียวทั้งหมดนั่นคือลักษณะของแผ่นใบนะคะจะมีรูปร่าง แตกต่างกันออกไปนะคะ ทีนี้ใบของพืชนะคะจะแบ่งเป็น2ประเภทก็คือใบเดี่ยว ตามรูปนะคะใบเดี่ยวก็คือมี1ใบบนก้านใบหรือพอเรา แกะหรือเด็ดมาดูมันก็จะออกมาแค่ใบเดียวนะคะ ส่วนอีกพวกหนึ่งก็คือใบประกอบบนก้านใบหนึ่งก้านจะมี ใบเล็กๆหลายใบนะคะเช่น ใบมะยมใบมะขาม ใบมะพร้าวพวกนี้นะคะ นั่นคือเราเรียกว่าใบประกอบนะคะ ต่อไปมาดูรูปร่างของใบนะคะรูปร่างของใบ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ในภาพเป็นรูปลิ่มแคบอันนี้ให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างนะคะไม่ต้อง ไปเครียดอะไรกับ รูปร่างของใบมากนักนะคะ เรามาดูเป็นการประดับความรู้ของเรานะคะ รูปแรกที่ครูนำมาให้ดูก็คือรูปลิ่มแคบนะคะ อย่างเช่นใบชบา ในภาพนะคะ ที่บ้านเราอาจจะมีนะคะต้นชบา ใบค่อนข้างสั้นนะคะแล้วก็สอบจากโคนไปส่วนปลายนั่นคือ ลักษณะของใบลิ่มแคบนะคะ อันนี้คือรูปร่างของใบเมื่อกี้นะคะ รูปเล็กอันนี้ก็คือลักษณะของใบประกอบนะคะ ต่อไปรูปร่างของใบอีกแบบหนึ่งก็คือ รูปแถบนะคะเช่นใบผักบุ้งอันนี้เราก็เคยเห็นนะคะผักบุ้งมีอยู่ทั่วไปนะคะ ให้เราสามารถเห็นได้ว่ามันเป็นรูปแถบนะคะ ต่อไปรูปใบหอกนะคะรูปใบลีลาวดีตัวอย่างนะคะเป็นตัวอย่างมาให้เราดู รูปใบหอกกลับนะคะอันนี้ บางบ้านอาจจะมีบางบ้านไม่มีนะคะเช่นใบยางพารานะคะ อันนี้เป็นใบมีรูปร่างคล้ายกับไข่กลับ ก็คือ มนนิดนึงออกค่อนข้างรีรีกลมๆนะคะเช่นใบหูกวางใบหูกวางนะคะ ฐานใบเรียวเล็กกว่าปลายใบนะคะก็คือจาก ก้านใบเนี่ยจะมีขนาดเล็กแล้วก็พอไปด้านบนเนี่ยจะมีขนาดกว้างกว่านะคะ ใบหูกวางต่อไปอันนี้รูปร่างกลมเช่นใบบัวอันนั้นนักเรียนก็เคยเห็นนะคะ รูปหัวใจเช่นใบพลู ใบโพ พวกนี้นะคะอันนี้รูปร่างเป็นรูปหัวใจ ต่อไปรูปเคียวอันนี้เป็นรูปเคียวเช่นใบเตย หรือเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวนะคะโค้งงอ คล้ายเคียวอันนี้รูปใบเตยนักเรียนก็เคยเห็นเคยรู้จักนะคะ ต่อไปรูปช้อนนะคะอันนี้บางบ้านก็มีนะคะ เช่น ใบชวนชมนะคะ ใบดอกชวนชม ขอบใบเรียวขอบใบคล้ายช้อนนะคะ ต่อไปมาดูลักษณะของขอบใบนะคะลูก ลักษณะของขอบใบ อันนี้ใบชวนชมขอบใบเรียบนะคะ ขอบใบเรียบเป็นลักษณะของใบชวนชม อันนี้ขอบใบเป็นคลื่นนะคะ ลักษณะขอบใบก็คือขอบที่อยู่ด้านนอกของใบนะคะ เป็นลักษณะขอบใบเป็นคลื่นเช่นขอบใบของใบเจ้าดอกจำปีนะคะ อันนี้สาระแหน่ ที่เขานำมาใส่ในลาบหมูลาบไก่พวกนั้นนะคะ มีลักษณะเป็นขอบใบหยักมน นะคะ อันนี้ให้นักเรียนดูเป็นการประดับความรู้นะคะลูก ต่อไปลักษณะของขอบใบใบกะเพรานะคะเป็นลักษณะของใบหยักซี่ฟันใบกะเพรานักเรียนบางคนก็อาจจะเคยเห็นนะคะที่ใส่ในผัดกะเพรานะคะ ต่อไปใบกุหลาบอันนี้เป็นหยักฟันเลื่อยนะคะ เป็นลักษณะของใบหยักฟันเลื่อย ดอกกุหลาบนักเรียนก็เคยเห็นนะคะก็คงเคยเห็นใบของกุหลาบนะคะ ต่อไปลักษณะของขอบใบใบแตงกวาอันนี้แตงกวาเราอาจจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะคะ อันนี้เป็นหยักแล้วก็แตกเป็นนิ้วมือนะคะเพื่อ สามารถยึดเกาะกับต้นไม้อื่นได้ นะคะ ใบแตงกวา ต่อไปมาดู ลักษณะใบพืช หรือเป็นลักษณะพิเศษของใบพืชนะคะ ที่ เราสามารถเห็นได้และก็ เราอาจจะยังไม่รู้ไม่ทราบนะคะ ลักษณะของใบนะคะเช่นใบพืชที่มีลักษณะแบน จะช่วยเพิ่มพื้นผิว เพิ่มพื้นที่นะคะในการรับแสงและระบายความร้อน ใบเปลี่ยนเป็นมือเกาะเพื่อยึดหรือพยุงลำต้นให้ไต่สูงขึ้นอันนี้ก็เช่นพวกใบตำลึงนะคะ บวบ ถั่วฝักยาวพวกนี้นะคะ นี่นะคะเป็นใบเปลี่ยนเป็นมือเกาะใบตำลึงข้างๆบ้านเรามีนะคะ ถั่วลันเตานะคะอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นมือเกาะเหมือนกัน ต่อไปใบเปลี่ยนเป็นหนามนะคะเพื่อป้องกันอันตรายจากแมลงหรือศัตรูที่มากินและลดการคายน้ำเปลี่ยนใบเป็นหนามเพื่อลดการคายน้ำนะคะเป็นพืชที่สามารถ อาศัยอยู่ได้ในที่ที่มีน้ำน้อย เช่นในทะเลทราย หรือพื้นที่ที่มีอากาศร้อนมากๆนะคะเช่นอะไรคะ กระบองเพชร เปลี่ยนใบเป็นหนามนะคะ ใบสะสมอาหารเปลี่ยนเป็นใบที่เปลี่ยนแปลงไปเป็นอวัยวะสำหรับเก็บสะสมอาหารหรือน้ำ นี่เป็นใบสะสมอาหารเช่นใบว่านหางจระเข้นะคะ มันจะมีเนื้อที่ใบของมันนะคะสามารถนำมาเป็นยารักษาโรคได้นะคะเช่นเนื้อวุ้นของมันเนี่ย ของว่านหางจระเข้เนื้อวุ้นสามารถนำมาเป็นยาแก้กรดไหลย้อนได้นะคะหรือ ทาแก้ไฟไหม้น้ำร้อนลวกแผลผุพองอะไรพวกนี้ได้นะคะ อันนี้ก็คือกลีบของหอมอันนี้ก็เป็นใบสะสมอาหารนะคะ กระเทียม นะคะ อันนี้เป็นลักษณะพิเศษของใบพืช ต่อไปอีกพวกหนึ่งคือใบประดับหรือใบดอกที่มีสีสันสวยงามเพื่อใช้ในการล่อแมลง ให้มาช่วยผสมเกสรนะคะ จากใบเปลี่ยนเป็นดอก หรือเป็นใบประดับนะคะ เช่นเฟื่องฟ้า เราเรียกว่าดอกเฟื่องฟ้าแต่ที่จริงแล้วมันเป็นใบ ที่เปลี่ยนมาเป็น ดอกหรือเป็นใบประดับนะคะ ดอกหน้าวัว นักเรียนอาจเคยเห็นนะคะ ต่อไปใบเปลี่ยนเป็นกับดักแมลง ภายในกับดักจะมีต่อมสร้างน้ำย่อยหรือเพื่อย่อยแมลง อันนี้ สามารถดักจับแมลงได้นะคะ เช่น ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง อันนี้ค่อนข้างหายากแล้วนะคะ กาบหอยแครง เมื่อมีแมลงเข้าไปกาบหอยแครงก็จะ หุบหรือว่าปิดฝาของมันนะคะ หยาดน้ำค้างนะคะ อันนี้ก็คือเปลี่ยนเป็นกับดักแมลงได้ ต่อไปใบสืบพันธุ์ อันนี้ก็คือนำใบของพืชนั้นสามารถมา เพาะหรือปลูกเป็นต้นใหม่ได้นะคะ ใช้ในการเจริญเติบโตหรือใช้ในการขยายพันธุ์ เช่นใบคว่ำตายหายเป็นหรือต้นตายใบเป็น นะคะ หรือกุหลาบหิน พวกนี้ก็สามารถปลูกกับใบได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราสรุปได้ว่านะคะใบทำหน้าที่สร้างอาหารด้วยการสังเคราะห์ด้วยแสง ในภาพนะคะการสังเคราะห์แสง การสังเคราะห์แสงของพืชจะใช้แสงจากดวงอาทิตย์ ใช้แก๊สออกซิเจนด้วย แล้วก็ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยนะคะ น้ำ และก็สารคลอโรฟิลล์ก็คือพื้นสีเขียว หรือ สารสีเขียวที่อยู่ในใบไม้นะคะ ทำหน้าที่ในการสร้างอาหารเพื่อนำไป ใช้ในการเจริญเติบโตของต้นพืชนะคะ อันนี้เป็นส่วนประกอบสำคัญของใบนะคะ เมื่อกี้ที่ผ่านมาครูไม่ได้ให้ดูนะคะ แผ่นใบ ภาพแรกเป็นแผ่นใบนะคะ ก้านใบ แล้วก็หูใบ อันนี้ส่วนประกอบ3ส่วนของใบพืชนะคะ ต่อไปบอกว่ารูปร่างของใบและลักษณะของขอบใบมีความแตกต่างกัน อันนี้ก็ยกตัวอย่างไปให้ดูบ้างแล้วนะคะ เมื่อกี้ ใบที่เปลี่ยนแปลงไปทำหน้าที่พิเศษเมื่อกี้นะคะเปลี่ยนเป็นมือเกาะเปลี่ยนใบเป็นหนามนะคะ นั่นคือลักษณะพิเศษของใบพืช อันนี้สรุปแล้วนะคะใบทำหน้าที่สังเคราะห์ด้วยแสงหรือสร้างอาหารนะคะ หายใจและคายน้ำนั่นคือหน้าที่3อย่างของใบ สรุปค่ะ ใบทำหน้าที่ในการ สังเคราะห์ด้วยแสงหรือที่เราเรียกว่าสร้างอาหารนะคะ แล้วก็ทำหน้าที่หายใจและทำหน้าที่คายน้ำนะคะ นั่นคือ อันนี้เป็น แผนภาพให้ดูนะคะว่า รูปร่างลักษณะของใบมีอะไรบ้างประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะมีก้านใบมีเส้นใบมีแผ่นใบนะคะ เพราะนั้น จากที่ครูบอกไปเมื่อกี้นะคะให้นักเรียน วาดภาพนะคะในรูปดู นักเรียนดูในภาพนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพใบลงในสมุดของนักเรียนนะคะ แล้วก็บอกส่วนประกอบของใบนะคะมีก้านใบแผ่นใบหูใบ นะคะแล้วก็ระบายสีให้เรียบร้อย วาดลงในสมุดนะคะนั่นคืองานที่ครูจะให้ทำ1ชิ้น นะคะ ต่อไปอีกส่วนประกอบหนึ่ง นะคะก็คือดอก จากใบ เรามาดอกแล้วนะคะ ดอกของพืชทำหน้าที่อะไรเอ่ย ดอกของพืชทำหน้าที่ใน การสืบพันธุ์นะคะหรือล่อแมลงให้มาช่วยผสมเกสร เมื่อดอกได้รับการผสมเกสรเรียบร้อยแล้วก็จะกลายเป็นผล นะคะ ส่วนประกอบทีนี้ส่วนประกอบของดอกมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะ ส่วนประกอบเริ่มจากส่วนแรกเลยนะคะในภาพเป็นกลีบเลี้ยงนะคะ กลีบเลี้ยงคือส่วนที่อยู่นอกสุดของดอกนะคะ ส่วนที่อยู่นอกสุดของดอกไม้มีลักษณะเป็นกลีบเล็กนะคะแล้วก็มีสีเขียว ทำหน้าที่ห่อหุ้มและป้องกันอันตรายจากแมลง ของดอกนะคะ ที่ยังไม่บานนะคะเช่นดังภาพนะคะในภาพเป็นดอกชบานะคะหรือ ดอกที่ยังไม่บานนะคะก็คือดอกตูม แล้วก็มีกลีบเลี้ยงห่อหุ้มเอาไว้นะคะ นั่นคือลักษณะของกลีบเลี้ยงและหน้าที่ของกลีบเลี้ยงนะคะ เป็น ตัวห่อหุ้มดอกที่ยังไม่บานนะคะแล้วก็ช่วยป้องกันอันตรายจากแมลงด้วย ต่อไปส่วนที่2คือกลีบดอกนะคะ กลีบดอกเป็นส่วนที่อยู่ถัดจากกลีบเลี้ยงเข้ามานะคะ จะมีสีสันสวยงาม บางชนิดมีกลิ่นหอม บางชนิดก็ไม่มีกลิ่นนะคะ และ จะมีน้ำหวานเพื่อล่อแมลงให้มาช่วยผสมเกสรด้วยนะคะ นั่นคือลักษณะของกลีบดอก เป็นสีสวยงาม มีสีสันสวยงามแตกต่างกันไปนะคะ เป็นส่วนที่ ช่วยล่อตา ล่อแมลงนะคะ เพราะ กลีบดอกเนี่ยจะมีสีสันที่งดงามนะคะ ต่อไป ส่วนที่3คือเกสรตัวผู้ หรือเกสรเพศผู้นะคะ เกสรเพศผู้เป็นอวัยวะสืบพันธุ์เพศผู้ ของดอกนะคะ อวัยวะหรือเกสรเพศผู้เนี่ยจะประกอบด้วยอะไรบ้าง ประกอบด้วยนะคะ ก้านชู หรือ อับละอองเรณูก่อนนะคะ ประกอบด้วยอับละอองเรณูในภาพนะคะ เป็นอับเรณูที่ ใช้ในการผสมพันธุ์นะคะ แล้วก็มีก้านชูอับละอองเรณูนะคะ ทำหน้าที่อะไรสร้างละอองเรณูเพื่อใช้ในการผสมพันธุ์ ภายในอับเรณูนั้นจะมีละอองเรณูอยู่นะคะ เมื่อ ถึง เวลาที่ละอองเรณูจะขยายพันธุ์หรือสืบพันธุ์แล้วนะคะ มันก็จะปลิวไปกับลม หรือติดไปกับขาของแมลงที่มาตอมดอกไม้นะคะ แล้วก็ไป ผสมพันธุ์กับเกสรเพศเมียนะคะ เกสรเพศเมียคืออะไร ก็คือเป็นอวัยวะสืบพันธุ์เพศเมียนะคะ ประกอบด้วยยอดเกสรเพศเมีย นะคะ ยอดเกสรเพศเมีย ซึ่งมีลักษณะ เป็นน้ำเหนียวช่วยดักจับละอองเรณูนะคะ ภายใน นอกจากนี้นะคะ ที่เกสรเพศเมียก็จะมีรังไข่ มีรังไข่อยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ในรังไข่นั้นจะมีออวุล ซึ่งทำหน้าที่ในการสร้างไข่ เพื่อผสมพันธุ์กับ ละอองเรณูนะคะ ของเกสรเพศผู้ เมื่อดอกได้รับการผสมพันธุ์แล้วก็จะ กลายเป็นผลออกมานะคะ อันนี้เป็น ส่วนประกอบของดอกนะคะ ที่ นักเรียนสามารถ ดูได้นะคะอย่างชัดเจนต่อไป อันนี้เป็นลักษณะของดอก ดอกไม้นั้นจะมีสีสัน มีรูปร่าง มีกลิ่นที่แตกต่างกันออกไปนะคะ บางชนิดมีกลิ่นหอมนะคะ เช่นดอกมะลิ ดอกกุหลาบ ดอกปีบนะคะ ส่วนบางชนิดจะมีกลิ่นเหม็น เช่นดอกอุตภิษ ดอกบุก อันนี้เป็นดอกที่ไม่มีกลิ่นนะคะ เช่นดอกชวนชม อันนี้เป็นดอกแคนะคะ ใช้รับประทานได้นะคะ มา ลวกจิ้มน้ำพริก หรืออาจจะใส่ในแกงส้มนะคะ อันนี้ดอกที่สามารถรับประทานได้นะคะ ดอกแค ดอกสโหน รับประทานได้นะคะ ดอกอัญชันนะคะ ดอกอัญชันสามารถนำมาเป็นน้ำอัญชัน หรือใส่ใน อาหาร นำมาตำแล้ว เอาน้ำของมันนะคะ มาผสมทำขนมหวานหรือ ทำ อาหารได้นะคะ หรือรับประทานสดก็ได้นะคะ อันนี้ดอกกะหล่ำเราก็สามารถหาซื้อกินได้นะคะ ดอกกวางตุ้งนะคะ นั่นคือ ดอกไม้ที่สามารถนำมารับประทานได้นะคะ ต่อไป ดูหน้าที่ของดอกนะคะ ดอกไม้มีหน้าที่ในการสืบพันธุ์ ใช้กลิ่นหอมและสีสันในการล่อแมลง อันนี้คือหน้าที่หลักของดอกนะคะ ดอกไม้ทุกดอกทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์นะคะ และก็ล่อแมลงให้มาช่วยผสมเกสร ดอกก็เป็นส่วนประกอบของพืชส่วนหนึ่งนะคะ ที่มีความสำคัญ และก็มีสีสันสวยงามรูปร่างแตกต่างกันออกไปนะคะ นั่นคือส่วนประกอบของดอก อันนี้สรุปให้นะคะ ดอกไม้ทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์นะคะ ทีนี้ มีงานให้นักเรียนทำอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือให้นักเรียน วาดรูปดอกไม้ เมื่อกี้วาดรูปใบนะคะ แล้วก็บอกส่วนประกอบของใบ ต่อไปให้นักเรียนวาดรูปดอกไม้ขึ้นมาหนึ่งรูปนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ชี้บอกส่วนประกอบของดอก ตั้งแต่กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมียนะคะ เอา4อย่างพอนะคะ มีกลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมียนะคะ พร้อมบอกด้วยว่านักเรียนชอบดอกไม้ดอกนี้เพราะอะไรนะคะนั่นคือการบ้านอีกหนึ่งข้อที่นักเรียนต้องทำนะคะ มี วาดรูปใบหนึ่งรูปนะคะ แล้วก็ดอกไม้หนึ่งดอก พร้อมบอกเหตุผลนะคะที่ชอบ และทั้งใบและดอกนะคะ นักเรียนจะต้องบอกส่วนประกอบด้วย นั่นคือการบ้าน สองอย่างนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพทั้งหมดเลยทำลงในสมุดนะคะ วันนี้ ครูก็มีให้นักเรียน2ส่วนประกอบของพืชนะคะ ซึ่งมีความสำคัญ สำคัญสุดๆเลยเหมือนใบเนี่ย ถ้าพืชไม่มีใบนะคะ พืชก็ไม่สามารถที่จะสังเคราะห์แสงสร้างอาหารทำให้ ลำต้นหรือส่วนต่างๆของพืชเนี่ยเจริญเติบโตได้นะคะ หรือ ดอกก็เหมือนกัน ถ้าไม่มีดอกมันก็จะไม่มีผลออกมา ก็ไม่สามารถขยายพันธุ์ได้นะคะ เพราะฉะนั้น2อย่าง2ส่วนประกอบที่เรียนรู้ไปวันนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมทำการบ้านที่ครูบอกด้วยนะคะ ทำลงในสมุดนะคะ วันนี้ครูก็มีเนื้อหาให้นักเรียนแค่นี้นะคะ วันพรุ่งนี้ ก็จะมีเพิ่มเติมมาก็คือส่วน ประกอบและหน้าที่ของผลกับเมล็ดนะคะ แล้วก็เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับแหล่งที่อยู่อาศัยของพืชด้วยนะคะ วันนี้ครูก็ขอจบเนื้อหา สำหรับของวันนี้แค่นี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ทุกคนรักษาสุขภาพ ดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ ดูแลให้ปลอดภัยอยู่ตลอดเวลานะคะลูก วันนี้ครูก็ขอจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ